สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ 2. สมุทัย คือเมล็ดพันธุ์แห่งทุกข์ ต้นไม้ทุกต้นล้วนงอกขึ้นจากเมล็ดฉันใด ทุกข์ทั้งหมด ล้วนงอกขึ้นจากสมุทัยฉันนั้น ในป่าใหญ่คือสังสารวัฏนี้ เราทุกคนคือต้นไม้ต้นหนึ่งที่งอกงามขึ้นจากสมุทัย สมุทัยที่กล่าวถึงนี้มีอยู่12อย่างคือ 1. อวิชชา ความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คำว่ารู้ในที่นี้ มิใช่ที่รู้เป็นสุตตมยปัญญา หรือจินตามยปัญญา แต่เป็นรู้ที่เกิดจากภาวนามยปัญญา คืออบรมจิต อบรมปัญญามานานจนอินทรีย์แก่กล้าเต็มที่แล้ว 2. สังขาร สภาพอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งรูปให้สำเร็จเป็นรูป ปรุงแต่งเวทนาให้สำเร็จเป็นเวทนา ปรุงแต่งสัญญาให้สำเร็จเป็นสัญญา ปรุงแต่งสังขารให้สำเร็จเป็นสังขาร ปรุงแต่งวิญญาณให้สำเร็จเป็นวิญญาณ 3. วิญญาณ คือธาตุรู้ชนิดหนึ่ง ถ้าเป็นวิญญาณที่เป็นสมุทัยข้อที่3เป็นปฏิสนธิวิญญาณที่สังขารปรุงแต่งสำเร็จแล้ว พร้อมไปปฏิสนธิแล้ว แต่ถ้าเป็นวิญญาณที่ทำหน้าที่ร่วมกับอายตนะหก จะเรียกว่าเป็นวิญญาณที่ทำหน้าที่รู้แจ้งอารมณ์ วิญญาณนั้นจะอยู่ในสมุทัยข้อที่5 4. นามรูป คือกายกับใจหรือขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ 5. สฬายตนะ ได้แก่อายตนะภายในทั้งหก คือตา หูจมูก ลิ้น กายใจ ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อกับอายตนะภายนอกหก คือรูปรส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ 6. ผัสสะ การกระทบหรือการเชื่อมต่อสัญญาณการทำงานระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก ถ้ามีครบทั้งภายในภายนอกแต่ขาดการเชื่อมต่อกัน ขันธ์อย่างอื่นย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ วัฏสงสารย่อมถูกปิดการใช้งาน แต่เพราะมีผัสสะ ขันธ์อย่างอื่นจึงเกิดขึ้นตามมา วัฏสงสารจึงหมุนต่อไปตามปัจจัย 7. เวทนา คือความรู้สึก3อย่างได้แก่ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา อันเกิดจากการกระทบหรือเชื่อมต่อสัญญาณกัน ระหว่างอายตนะภายในกับภายนอก 8. ตัณหา คือความอยากหรือความปรารถนาที่เกิดขึ้นสืบต่อจากเวทนา ถ้าอายตนะใดเป็นตัวผัสสะ ก็จะเรียกชื่อตัณหาตามสิ่งที่มาผัสสะ ถ้าตาผัสสะกับรูปแล้วเกิดตัณหา ก็จะเรียกว่ารูปตัณหา หมายความว่าเป็นตัณหาที่เกิดจากรูป ถ้าหูผัสสะกับเสียงแล้วเกิดตัณหา ก็จะเรียกว่าสัทธตัณหา ถ้าจมูกผัสสะกับกลิ่นแล้วเกิดตัณหา ก็จะเรียกว่าคันธตัณหา ถ้าลิ้นผัสสะกับรสแล้วเกิดตัณหา ก็จะเรียกว่ารสตัณหา ถ้ากายผัสสะกับสิ่งที่มาถูกต้องแล้วเกิดตัณหา ก็จะเรียกว่าโผฏฐัพพตัณหา ถ้าใจสัมผัสกับธรรมารมณ์แล้วเกิดตัณหา ก็จะเรียกว่าธรรมตัณหา ถ้าผัสสะกับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ แล้วมีความสุขอยากได้อีก เรียกว่ากามตัณหา ถ้าผัสสะกับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์แล้วเกิดทุกข์ อยากพ้นไปจากสิ่งอันไม่น่าชอบใจนั้น เรียกว่าวิภวตัณหา ตัณหาหกจะมุ่งไปที่อดีต คือเหตุของตัณหา ส่วนตัณหาสามจะมุ่งไปที่อนาคต อันเป็นปฏิกิริยาหลังจากเกิดตัณหาหกแล้ว 9. อุปาทาน ความยึดมั่นสี่อย่าง คือความยึดมั่นในวัตถุกามหนึ่ง ความยึดมั่นในความเห็นผิดเกี่ยวกับกามหนึ่ง ความยึดมั่นในข้อปฏิบัติเพื่อให้ได้กามหนึ่ง ความยึดมั่นในตัวตนที่เป็นผู้เสพสุขอันเกิดจากกามหนึ่ง 10. ภพ แปลว่าภาวะของชีวิตมีอยู่สองขั้นตอน 1. กรรมภพ หมายถึงการกระทำทางกาย ทางวาจา ทางใจ ที่เป็นปัจจัยให้เกิดอุปติภพ คือที่อุบัติ อุปติภพมีสามอย่างคือ กามภพ รูปภพ อรูปภพ ถ้ากรรมที่ทำเป็นอกุศล กามภพอันเป็นที่อุบัติ ก็จะเป็นทุคติภพ ถ้ากรรมที่เป็นกุศล กามภพอันเป็นที่อุบัติจะเป็นสุคติ ถ้ากรรมที่เป็นรูปฌาน ภพอันเป็นที่อุบัติ ก็จะเป็นรูปภพ ถ้ากรรมที่ทำเป็นอรูปฌาน ภพที่อุบัติ ก็จะเป็นอรูปภพ แต่คำว่าภพในที่นี้หมายถึงกามภพ เพราะปัจจัยที่ทำให้เกิดการกระทำ มาจากกามุปาทาน คือความยึดมั่นในกาม 11 ชาติ แปลว่าความเกิด ถ้าอุปติภพเป็นกามภพ เวลาเกิดก็จะเกิดในกามโลก ถ้าอุปติภพเป็นรูปภพ เวลาเกิด ก็จะเกิดในรูปโลก ถ้าอุปติภพเป็นอรูปภพ เวลาเกิด ก็จะเกิดในอรูปโลก แต่คำว่าชาติในที่นี้หมายเอาการเกิดในกามโลกคือโลกมนุษย์ เพราะอุปติภพเป็นกามภพ 12 ชรามรณะ คือความแก่และความตาย ที่สุดของการเกิดจะเป็นเช่นนี้เสมอ ถ้าเป็นไปตามลำดับตามวาระไม่ลัดขั้นตอน ผลของการเกิดนานย่อมทำให้สภาพร่างกายเสื่อม เหมือนบ้านไม้ที่ปลูกมานานแล้วก็มีความทรุดโทรมเป็นธรรมดา ที่สุดแห่งความเสื่อมคือความตายฉันใด ที่สุดของความทรุดโทรมคือพังทลายฉันนั้น การตายโดยขาดการรู้แจ้งในอริยสัจ วิญญาณที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยธาตุก็ดีเพราะอาศัยขันธ์ก็ดี เพราะอาศัยอายตนะก็ดี ก็จะถูกสังขารปรุงแต่งให้สำเร็จรูปเป็นปฏิสนธิวิญญาณ แล้วก็ก้าวลงสู่ครรภ์มารดา ครบกำหนดก็คลอดออกมาเติบโตแก่และตาย ตราบใดที่ยังตายด้วยความไม่รู้ การเกิดด้วยความไม่รู้จักดำเนินต่อไปเป็นวัฏจักรตราบนานเท่านาน ทุกข์ทั้ง11อย่างในบทเรียนก่อนเกิดขึ้น เพราะมีสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ทั้ง12อย่างนี้เป็นปัจจัย ทุกข์ทั้ง11อย่างนี้เมื่อเห็นชัด ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดความเบื่อหน่ายในการเกิด ความเบื่อหน่ายในการเกิด ย่อมเป็นปัจจัยให้เกิดความภาคเพียรภาวนาเพื่อละสมุทัย สมุทัย12เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจเหตุแห่งทุกข์หรือกระบวนการเกิดของทุกข์ แต่ในการปฏิบัติเพื่อละสมุทัย ปฏิบัติเพียง2อย่างนี้พอ คือตัณหา3กับขันธ์5